สวัสดีครับท่านผู้ชม ความเอาจริงเอาจังต่อนโยบายต่างประเทศในตะวันออกกลางของทรัมป์ผ่านการแสดงออกจากคำพูดเช่น การจะยึดฉนวนกาซาไล่ผู้คนชาวปาเลสไตน์ออกไป การส่งอาวุธล็อตใหญ่ให้กับอิสราเอลนั่นเป็นส่วนหนึ่งที่กลุ่มฮามาสยอมเจรจาหยุดยิงแลกตัวประกัน รวมถึงอิหร่านและกลุ่มกบฏฮูตี ดูเหมือนจะซาซาบทบาทลงไป และเงียบหายไปจากสื่อนานหลายวันครับ จนกระทั่งการส่งศพตัวประกันล่าสุดของกลุ่มฮามาสมาสะเทือนใจคนทั่วโลกปลุกกระแสความโกรธแค้นจากความป่าเถื่อนของกลุ่มฮามาส โดยอาเรียนวัย4 ขวบ และเคเฟอร์วัยเพียง 9 เดือน ถูกจับตัวไปเป็นตัวประกันพร้อมกับแม่ของพวกเขาจากคิบบุตนีออ เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม ปีพศ 2566 ยาเดน พ่อของครอบครัวถูกจับตัวไปเป็นตัวประกันและกักขังแยกกัน และได้รับการปล่อยตัวเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมากองกำลังป้องกันอิสราเอลยืนยันหลังจากการตรวจสอบทางนิติเวชว่าอาเรียนและเคเฟอร์ถูกสังหารอย่างโหดร้าย นอกจากนี้ร่างดังกล่าวยังไม่ใช่ร่างของซีรีบิบาส แม่ของเด็กทั้งสองที่เสียชีวิต นั่นก็คือทั้งครอบครัวมีพ่อที่รอดตายครับ ส่วนสามแม่ลูกเสียชีวิต เด็กถูกสังหารโดยการใช้มือเปล่าหักคอ ส่วนศพของแม่ ยังเอาศพใครก็ไม่รู้ยัดใส่โลงส่งมาให้ นั่นมันทำให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐอเมริกา ถึงกับระเบิดอารมณ์ครับว่า จะล้างบางกลุ่มฮามาสให้หมด มาโก รูบิโอ รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา เรียกร้องเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 20 กุมภาพันธ์ ให้กำจัดกลุ่มฮามาส โดยกล่าวว่า ฮามาสเป็นปีศาจชั่วร้ายอย่างแท้จริง และต้องถูกกำจัด ตัวประกันทั้งหมดต้องกลับบ้านทันที นอกจากนี้โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐยังไฟเขียวให้กับเบนจามินเนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีของอิสราเอลตัดสินใจว่าจะทำสงครามกับกลุ่มฮามาสต่อหรือไม่ก็ได้ โดยกล่าวเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ครับว่า เขาโอเคอย่างมากกับการตัดสินใจใดๆ ของอิสราเอลว่าจะดำเนินการตามข้อตกลงตัวประกันของกาซาครั้งที่ 2 ต่อไปหรือไม่ หรือจะกลับไปทำสงครามในฉนวนกาซาอีกครั้งก็แล้วแต่ และเมื่อถามว่าเนทันยาฮูคิดอย่างไร ทรัมป์ตอบว่าเนทันยาฮูโกรธมาก และเขาสมควรที่จะโกรธ เด็กตัวประกันที่ถูกฆ่ามันโหดร้ายมาก คุณคงไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว และเมื่อทรัมป์ถูกถามเกี่ยวกับแผนหลังสงครามของเขาสำหรับฉนวนกาซาซึ่งเขาต้องการให้สหรัฐอเมริกาเข้ามาเป็นเจ้าของดินแดนดังกล่าว ซึ่งอียิปต์และจอร์แดนปฏิเสธข้อเสนอนี้โดยสิ้นเชิง เขากล่าวว่า เราจ่ายเงินสดให้กับจอร์แดนและอียิปต์เป็นมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี และผมค่อนข้างแปลกใจที่พวกเขาพูดแบบนั้น แต่พวกเขาก็ทำ และผมบอกคุณได้เลยว่า วิธีที่จะทำได้คือแผนของผมเอง ผมคิดว่านั่นคือแผนที่ดีและได้ผลจริงๆ ฉันจะไม่บังคับ ฉันจะนั่งเฉยๆ แล้วแนะนำมัน จากนั้นสหรัฐอเมริกาก็จะไปเป็นเจ้าของที่ และอย่างที่ทราบกันดี ไม่มีฮามาส และฮามาสก็จะได้รับการพัฒนา และคุณก็จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง โดยจานที่สะอาดหมดจด ผมชอบแผนของผม ผมคิดว่าแผนของผมดีทีเดียว คุณกำจัดพวกเขาออกไป ย้ายพวกเขาออกไป สร้างชุมชนที่สวยงาม และชุมชนถาวร จากนั้นก็ยึดพื้นที่ ทรัมป์กล่าว นั่นก็คือสหรัฐอเมริกาจะหยุดการจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับอียิปต์และจอร์แดน และเมื่อฉนวนกาซาขาดอาหารหล่อเลี้ยง ผู้คนรวมถึงกลุ่มฮามาสก็จะย้ายออกไปเอง และเมื่อถึงเวลานั้นสหรัฐอเมริกาก็จะเข้าไปพัฒนาพื้นที่ คุณรู้ว่ามันเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยม ฉันไม่รู้ว่าทำไมอิสราเอลถึงยอมสละสิ่งนั้น ทรัมป์กล่าว โดยอ้างถึงการถอนตัวของอิสราเอลจากฉนวนกาซาในปีพ.ศ. 2548 และหากมองย้อนกลับมาที่สหรัฐอเมริกาก็คือทำไมสหรัฐอเมริกาถึงยอมสละคลองปานามาเช่นกัน ซึ่งอับดุลมาลิก อันฮูตี ผู้นำกลุ่มฮูตีกล่าวว่า หากชาวอเมริกันประสบความสำเร็จในการดำเนินการตามแผนในฉนวนกาซา เราจะใช้กำลังทหารเข้าแทรกแซงเพื่อขัดขวางแผนดังกล่าวทันที และดำเนินการตามหน้าที่ของกลุ่มญิฮาด เราจะไม่ยืนเฉย ด้านประธานาธิบดีคาเวียร์ มิเลอี ของอาร์เจนตินา ก็เรียกร้องให้มีการไว้อาลัยทั่วประเทศเป็นเวลา 2 วันให้กับเด็กเล็กทั้งสองคน ซึ่งถือเป็นทั้งสัญชาติอิสราเอลและอาร์เจนตินา โดยกล่าวว่า ประธานาธิบดีของประเทศประกาศให้มีการไว้อาลัยทั่วประเทศเป็นเวลา 2 วัน เพื่อรำลึกถึงอาเรียนและเคฟี่ บีบาส และขอแสดงความเสียใจในนามของชาวอาร์เจนตินาไปยังครอบครัว โดยเฉพาะยาเดน บีบาส พ่อของเด็กๆ ซึ่งต้องทนทุกข์ทรมานจากการถูกจับเป็นตัวประกันนานถึง 484 วัน และวันนี้เขาต้องเผชิญกับฝันร้ายที่สุดในชีวิตของเขา ทั้งนี้ตัวประกัน 67 คน จากทั้งหมด 251 คน ยังถูกกลุ่มฮามาสจับตัวอยู่ครับ และคาดว่ามีศพของผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 35 ราย ที่ได้รับการยืนยันจากกองทัพอิสราเอล และนอกจากความเคลื่อนไหวดังกล่าวแล้ว เมื่อวันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮู ได้สั่งเพิ่มปฏิบัติการทางทหารในเขตเวสต์แบงก์โดยทันที หลังจากมีรถบัส 3 คันระเบิด เนทันยาฮูกล่าวครับว่า กองทัพกำลังทำงานที่สำคัญมากในการต่อต้านกลุ่มฮามาสและองค์กรก่อการร้ายอื่นๆ ที่ต้องการทำร้ายเรา ค่ายที่ถือว่าเป็นที่พักพิงของกลุ่มก่อการร้ายชาวปาเลสไตน์จะต้องถูกเก็บกวาด ซึ่งค่ายผู้ลี้ภัยในตูลคาเรมและเจนินนั้นครับ ไม่มีเส้นทางใดที่จะส่งรถหุ้มเกราะและรถถังเข้าไปได้โดยสะดวก เส้นทางถูกปิดกั้นด้วยบ้านเรือนผู้คน เปรียบเสมือนเกราะป้องกันฐานบัญชาการใหญ่ในนั้น กองกำลัง IDF ได้ใช้ระเบิดและรถไถทำลายบ้านเรือนดังกล่าว เพื่อสร้างเส้นทางส่งรถถังและยานเกราะเข้าไป ด้านความเคลื่อนไหวของอิหร่านนั้นครับพลตรีอิบราฮิม จาบารี แห่งกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลาม หรือกองกำลัง IRGC ขู่ว่าจะทำลายล้างอิสราเอลซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการ True Promise 3 ปฏิบัติการ True Promise 3 จะถูกดำเนินการในเวลาที่เหมาะสม เขากล่าว และมันจะเป็นการโจมตีด้วยความแม่นยำในระดับที่เพียงพอที่จะทำลายอิสราเอลและทำลายล้างเทลอาวีฟและไฮฟาจนสิ้นซาก เขากล่าว ปฏิบัติการ True Promise 3 คือชื่อที่ตั้งให้กับการโจมตีครั้งที่ 3 ของอิหร่านต่ออิสราเอลต่อการโจมตีครั้งแรกและครั้งที่ 2 ในเดือนเมษายนและเดือนตุลาคมปีที่แล้ว การเพิ่มขึ้นของภัยคุกคามจากกองกำลัง IRGC มีความเชื่อมโยงกับการเพิ่มขึ้นของการผลิตขีปนาวุธของกองกำลังดังกล่าวในช่วงเดือนที่ผ่านมา อิหร่านได้รับสารเคมีตั้งต้นเชื้อเพลิงจรวดจำนวน 1,000 ตันจากจีนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ในขณะที่กองกำลัง IRGC ได้เปิดเผยถึงเมืองขีปนาวุธใต้ดินแห่งใหม่เมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านั้น จาบารีเป็นผู้บัญชาการอาวุโสที่สุดก่อนที่เขาจะดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาผู้บัญชาการสูงสุดของกลุ่ม IRGC จาบารีเคยเป็นผู้บัญชาการกองกำลังคุ้มกันผู้นำสูงสุด หรือที่เรียกว่ากองกำลังพิทักษ์วาลีอัม ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้คุ้มกันส่วนตัวของผู้นำสูงสุด ในช่วงที่เหลือของการกล่าวสุนทรพจน์ของเขา จาบารีได้ยกย่องฮัสซัน นาสรัลเลาะห์อดีตผู้นำกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ที่ถูกสังหาร โดยการโจมตีแบบเจาะจงที่บังเกอร์ ซึ่งสร้างอยู่ใต้โครงสร้างที่พักอาศัยพลเรือนในกรุงเบรุตเมื่อเดือนตุลาคม ด้านกิเดียน ซาอา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิสราเอลได้ตอบกลับจาบารีว่า หากชาวยิวได้เรียนรู้สิ่งใดจากประวัติศาสตร์ก็คือ หากศัตรูของคุณบอกว่าเป้าหมายของเขาคือการทำลายล้างคุณ จงเชื่อเขา เราพร้อมแล้ว เขากล่าวครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ